มีไข่ดิบผสมด้วยเด้อพี่น้อง มีไข่ดิบด้วยเด้อผสมกันเด้อระวังเด้อ สาธุนะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวงประรำนะครับเป็นของมงคลชัยนะครับเป็นสิ่งที่เทวดา ทุกชั้นฟ้ามาสถิต ให้ทุกคนนำกลับไปรับประทานเพื่อแก้โรคแก้ภัยตัวเองให้หายขาดและมีโชคลาภนานาประการ
จะไปเจอหัว
ขอสัพพมงคลชัยใดๆอันประเสริฐสัพพมงคลชัยใดๆอันล้ำเลิศ
ป้าน้ำนี่ต้องถือไว้ไหมเนี่ย
จงบังเกิดและสถิตดำรงมั่น
จะพาเดินดูบรรยากาศนะคะ
เป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นมงคลชัยแก่ชีวิตครอบครัวลูกหลานของท่าน
นี่ก็จะเป็น
ด้วยเทวาประสิทธินาคบูชาประสิทธิณที่นี้ก็
ครูบา
จะเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของประเทศ นะครับ
ครูบาไก่
อันนี้เป็นการ บวงสรวงเป็นประถมฤกษ์ในการก่อสร้าง
นี้ แม่น้ำหนึ่ง
ในการสร้างนาคะ
ตอนนี้กำลังพบแฟนคลับอยู่
เทวาลัย
<laughs>
สร้าง นาครูปแห่งพญาอนันตนาคราชถือว่าเป็น
ลูกเพจทั้ง ขอขอบคุณลูกเพจทั้งหมดที่มาร่วมงานนะคะวันนี้
ปฐมแห่งนาคบูชา แห่งนาคทั้งปวงเป็นใหญ่เป็นพี่ใหญ่ เป็นพี่ใหญ่แห่งพญานาค ซึ่งเป็นบัลลังก์ ที่บรรทมของ พระนารายณ์ตามประวัติของฮินดู
<laughs>
ซึ่งมีลำตัวยาว
น่ารัก
หาประมาณไม่ได้ เลยได้ชื่อว่า อนันต นาคราช หรือมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าเสส นาคราช มีวรกายสีขาวบริสุทธิ์
ป้า
นะครับ มีฤทธิ์มากมีพลังมาก ก็ไม่ต้องเอ่ยเนาะว่าอะไรจะจับท่านกินได้ไหมไม่มีทางจับได้นะครับ วันนี้บทที่เชิญ ก็ขาดไปโดยปาฏิหาริย์โดยปริยายเคยเชิญตลอด
ใช่ค่ะเสียงน้องอาร์มเองค่ะ
ถึงจุดปุ๊บจบปั๊บอ้าวลืม
เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะเลขธูป ต้องรอแม่ลงหน้าเพจนะคะตอนนี้เพราะว่าลมแรงมากเลขธูปธูปปลิวหมดเลย ธูปปลิวหมดลมแรงมาก ทูบไม่มีลมแรงปิว เห็นแค่8ตัวเดียวใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณลูกเพจทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะมาจากที่ไหนนะคะ อ๋อนนทไทย
ขอถ่ายรูปกับแม่ได้ไหมคะ
โอ้ย <laughs> ขอขอบคุณลูกเพจที่ร่วมรับชมทางบ้านด้วยนะคะ ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภ ค่ะ <laughs> คนที่มาก็จะได้เลขไปก่อนนะคะ <laughs> คนที่มาร่วมพิธี ส่วนคนที่ไม่ได้มาก็เดี๋ยวรอแม่ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ทานอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ
น้องกดให้พี่จะแป๊บ
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ นะคะ1 2 3อีกรูปนะคะ1 2 3โอเคค่ะ เอาได้ค่ะ อ่ะ
วันเดี๋ยวถ่ายตรง
นะคะ1 2 3อ๋อ1 2 3
อ๋อนี่เป็นช่าง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวถ่ายผมถ่ายไม่เป็น
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ถ่ายครึ่งตัว
เอาถ่ายครึ่งตัวใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยว
อ๋อได้ค่ะ
ถ้าถ่ายเป็นถ่ายเก่ง <laughs> นี่ถ่ายไม่เป็น อ๋อนี่ไลฟ์สดอยู่
ลูกเพจไลฟ์สดอยู่ค่ะ จ้าจ้ายายแป๊บนึงนะคะ
ครึ่งตัว ครึ่งตัวเนี่ย
แดงทำไม ถ่ายยี่ถ่าย
แต่ร่วมถ่ายรูปกันกับแม่ได้เลยนะคะ
ถ่ายใหม่ไหมล่ะ
เดี๋ยวพาไปดูโรงทานนะคะ โรงทานค่ะ ก็จะมี ขนมจีน เจบอลทำอะไรคะ อันนี้อะไรคะเจบอล
สวัสดีค่ะตอนนี้ผัดหมี่ของเราขายดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
ผัด โอเคค่ะ นี่จะเป็นโรงทานนะคะ
เดี๋ยวบอกว่าให้มาตามชื่อบอลไปเจิม รอตามพวกเอ็มดา
บอล ไปเจิมหน้าผากก่อนเร็วไปรับความเฮงก่อน ไปเร็วๆเร็วทีมงาน มาไปรับความเฮงก่อนเร็ว เสียงเจบอลนะคะเมื่อสักครู่
ห่วงลอตเตอรี่
เอาทูบ พระพุทธเจ้าก่อน
<laughs> ลอตเตอรี่เยอะมาก เดี๋ยวเจิมก่อนนะคะ ปึ๊บ <laughs> ไลฟ์สดก่อน
เจิมแล้วเราเจิมแล้ว ตอนเจิม
ไปดูกับตาเองอ่ะ